เตรียม เจอคนไม่จริงก็ bye bye ดีกว่า bye bye ดีกว่า ปุ๊กไม่ดีอย่างนี้ต้องลา
ลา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  ไม่ดีอย่างนี้ต้องลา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 ไม่ดีอย่างนี้ต้องลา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 
โอนเข้าหน่อย
ไม่ดีอย่างนี้ต้องลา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 
cut cut โอน แนนขึ้นได้หน่อย โอนเข้า ปุ๊ก นุชเข้านิดนึง นุชเข้าหน่อย โอนออกนิดนึงนิดนึง cut
เคสแรกหายต่อมเลยโทรไปไม่รับ
ให้เงินไปยังเคสแรกให้เงินไปยัง
ให้ไปแล้ว
เคสที่สองดาวน์
เคสสองเอาเงินไปดาวน์รถเคสที่สามนี่ก็เพลงเสร็จแล้วก็หายไปเลย
ก็คือเพลงเราก็ไม่ได้ด้วย
ค่ะ